คลองหินดำนะครับสวยงามตามท้องเรื่อง รองเท้าลูกหินเนี่ย
ก็นั่นแหละมันเปียกได้ทั้งนั้นรองเท้านี่นะ
รองเท้าลูกหินเปียได้พอเป็นรองเท้าไอ้นี่เดินป้า
ดูไปเปลี่ยนรองเท้าก็
เปียกได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
มาจ้านับปะ
ดูไปใส่เปลี่ยนรองเท้ารองเท้าไป
รองเท้าหาย
แต่ว่า
ลอง น่าจะจมแน่
แค่ว่าแค่นี้นะ
ๆ
แล้วก็เดินดูเท่านี้เลยนะคะเราเดินกันทั้งนั้น
เออ ไป
ไม่ต้องไปเดินที่น้ำลึกเลย
เออ ซึ่งรองเท้าเอาไว้ใต้รถนั่น
แล้วไม่เปลี่ยนรองเท้า
เดี๋ยวนี้เปิดรถรถทางอุ้ย
พูดแล้วว่าอูดไอ้บางคนบางคนอะไรเงี้ย
พี่รองเท้าแตะมาแล้วลูกกิน เฮ้ยเดินดีๆ
ไปลงด่านมันทำได้เดี๋ยวเดียว
หลืนหัวมัมแล้วโดนตกแล้วหรอ
เดี๋ยวก็ปรีดปรีดออกมา
เธอพรีลงไปแล้วเดี๋ยว โดนผลัดแล้ว
อยู่ดีไม่ว่าดี
เดี๋ยวอะไรนะ
อยู่ดีไม่หวาดี
อยู่ดีไม่ว่าดี
เพื่อ
ลำบาก
มาลำบาก
อ๋อ
น้ำมันเขียวอะค่ะ
อ๋อ
น้ำเขียวเขาเรายิ่งหลือเลย
เจงระวังนะหินลื่น ไอ้แฮกบอกแล้ว อย่าเหยียบอันที่มันเป็นดำๆสีเขียว
เราลงไปเดิน
เออ
พี่กุ้งจะเอารองเท้าลงไปทำไมเนาะ
แล้วมึงวางไว้ข้างบนก็ได้นะครับ
อ๋อ เดี๋ยววางข้างหลัง
ไปไป ไหนเงยหน้ามา ทำไมโดนหินพัดหินอย่างวะ ไอ้น้องนี่ขึ้นมาหน้าแตกคักเลยอะ
ร้อนค่ะ
ร้อนค่ะ แต่ว่าสวยนะคะ
สวยใช่ไหม
แต่ว่าต้องต้องเหยียบตรงแบบที่มันเป็นทรายนะคะ
อ๋อกุ้ง
หินมันหินมันลื่นมาก
กุ้งอย่าเหยียบหินนะเหยียบตรงที่เป็นทราย
ถ้าเห็นแบบเขียวๆอะไรเงี้ยอย่าอย่าไปเหยียบ
อย่าลงหินไปเปี้ยนของดาวเนี่ย
ได้ไหมนะ
กุ้งอย่าเหยียบอย่าเหยียบหินนะอย่าเหยียบหินที่เป็นดำๆนะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อนี่เหรอมันเป็นเหลือเชื่อเราธรรมชาตินะ สวยจัง เจ้าหันล่างลงไงวะ อ้าว โดนมาแล้วจ้า หันล่างลง
แต่ถ้าตอนนี้น้ำ
เนี่ยตรงนี้ลงยิ้มยืนท่าใจหันล่างลง หันล่างลงไหนว่านาทึงตะวาวนาลงอ่ะเออหันล่างลงขนาดแล้ว นี่หลงยิ้มตรงนี้หลงยิ้มยืนท่าได้บายบายเลยยาวมองนี่ยาวนี่ เนี่ย เพลงอย่าเหยียบหินนะ โอ้ยเป็นนี่ทำไอ้นี่เลยอ่ะ เป็นเหมือนถ้ำเลยเนาะ
เขาก็หายเข้าไปไม่พอ
อืมแล้วหมายถึงไม่ได้
เปลี่ยนเสื้อ
อ๋อ มันเป็นนี้ใช่เหรอ โอเค
อันนี้คืออะไร
นั่น
มาแบตเตอรี่
ต้องต้องโรงเรียน
มา
ทำไมมันหนักจัง
แบตเตอรี่ไอ้นักนักแบต นักแบตเตอรี่ที่ว่าให้เช่าแต่นั่นจะเดียวเนี่ย
ได้เลย เรื่องสูง
เอาสิบห้าอยากเข้ากองมาแล้วก็ตัดสิน กองไม่ได้ปิดที ไม่เป็นไรเพื่อตัดสิน
เดี๋ยวมันจะเห็นข้าวเพื่อมันจะเล่นไปกองไปทางโน้นได้
กองมันได้หรอตัว
อ่าจริงเหรอเห็นเราถอดเสื้อ
ไม่เป็นไรแต่ว่ามันเปลี่ยนด้านได้
ด้านนี้ไม่เป็นไร
มันเปลี่ยนด้านได้สาวไม่เป็นไร มันเอาด้านไหนลงก็ได้
นี่กำลังมองผมว่า
ช่วยนะ นี่ตรงนี้ รัวนี่
อืม
เห็นไหม ตรงนู้นนะตรงนู้นนะเป็นรูมันนี้เลยเป็นรูแบบกลมๆมันก็รูเอ่อเขาเรียกรูแรกรูดีมีนั่น
อืม
นะเดี๋ยวเราเดินมาตอนนี้เราจังหวัด
อืม
เข้าตรงนี้ด้วยว่ะ
นั่นแหละเรา
ไม่เราก็เดินชนพี่เข้าไปเลยก็ได้พี่ก็ถ่ายรูปอยู่พี่ก็ถ่ายเสร็จแล้ว ไปเราไปแล้ว อย่าเหยียบหินนะอย่าเหยียบหินสีดำลื่น ไม่พี่รู้ไม่ใช่เคยมาหรอกเพื่อนบอก อ้าวกางเกงกูยาวไปแล้วเรื่องสั้นแหละ โอ้ยสวยอะสีสวย สีสวยมาก
ระยะมันกี่โลเอง
ฮะ
ระยะนี่มันกี่โล
วันนั้นอ่านมาเท่าไหร่แล้ววะลืมแล้วอ่ะ
สองโลกว่าไหม
ไม่ถึงไม่ใช่เหรอ ประมาณกิโลนึงไหม
น้องยืนตรงนี้ เออขอเขา
น้องดูที่ไฟแดงติดไหม
ไม่ติด
อ้าวตอนไหนวะ โอ้โหมันดูยังไงไฟแดงไม่ติด
ได้ยัง
เอาหันมา
ถูกไหม
เนี่ย ก็บัว
โอ้ยตรงนี้ก็สวยเอเดี๋ยวเขาไปนั่ง
ไม่ใช่ไงนี่ไง
ก็มันหินมันใกล้กันไง
เต็ม เต้าข้างในนี่ช่วย นี่ ที่หินสวยนะ เองหันมา หันมาไหม
ทำไมจะขึ้นไปนั่งตรงนี้ไม่ได้ล่ะ
ฮะ อะไรนะ
จะขึ้นไปนั่งตรงนี้ไม่ได้
นั่งตรงไหน
เดี๋ยวยืนก็ได้
นั่ง นั่งไม่ได้หรอก ได้แล้วแหละ ระวังลื่นนะสีเขียวๆนั่นลื่นนะ หินนักเพลนะกุ้งลื่นนะ นั่นเห็นไหมบอกแล้ว เออ เอาหนึ่งสองสามสามสี่ สามสี่ สามสี่ เฮ้ยคนมาแล้วไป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 ไม่ไปเราไม่ไป ไปลองหินนะที่เป็นดำๆมาลื่นนะ นั่นแหละมันมองเห็นอยู่ดำๆมาอย่าเหยียบ โลเห็นอย่าเหยียบที่ถือว่ามองเห็นแต่ที่ดำๆอย่าเหยียบ ลืม ที่ดำๆหินเป็นหินที่ดำๆอย่าเหยียบนะเปล่า
โอ้ยเอ๊ะมาตรงนี้เร็ว
เนี่ยเนี่ยเป็นเนี่ยดำๆมันเนี่ย
เอ๊ะไปนั่ง
ลื่น
เอ๊ะไปนั่งตรงนู้น
อย่าเหยียบหินสีดำๆให้เหยียบทรายไว้ นั่งอยู่ก่อน อุ้ยลื่นลื่นลื่น
เปลี่ยนมาพอดีเลยเร็ว
ฮะ
เปลี่ยนมา
เนี่ยมันเดี๋ยวมันลื่น เนี่ยถึงแล้ว
เขาไม่เคย เรื่องซื้อ
ฮะ
เรื่องซื้อ
นี่เหรอ ไม่เดี๋ยวเขาแคปขึ้นหรอก เดี๋ยวนะเอาใหม่ หนึ่งสองสามเอา โบกมือหน่อย ระวังไอ้เคี้ยวๆนะ ตาโบกมือหน่อย เรามาถึงแล้วคลองหินดำ ไอ้ที่เคี้ยวๆดำๆมาระวังหลุม ไปดูตรงนี้เหมือนอะไร เก้า ก็เจดีย์ซ้อนสามชั้น เหมือนเจดีย์ซ้อนสามอันเลย สวยมาก เดี๋ยวนะตรงนี้ต้องเดินช้าหน่อย
ไม่ต้องมาไม่มาไม่ได้น้ำน้ำลึกเอาแค่นั้นแหละ
ปิดกล้องแล้วนะ ไป ข้างบนเป็นอะไรเลยเนาะ มีกิ่งไม้เลย ถูกใจเขาเลย โบกมือหน่อยโบกมือหน่อยบ๊ายบายเลยเร็วบ๊ายบายเร็ว
น้ำ นี่น้ำตามมาเองนะเนี่ย
บ๊ายบายเลยเร็ว
ฮะ
ตรงนี้สวย เหมือนเจดีย์สามอันส่วนกันเลย
อันเขียว
แต่แต่เคี้ยวๆอย่าเย็บนะกับดำๆนะ อย่าเย็บไอ้ที่เคี้ยวๆกับดำๆอย่าเย็บ เนี่ยเลย
ตรงนี้บ้างนะ
จะเอาถ่ายไป
นี่บ้างนะ สามสองหนึ่ง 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 โอเคแม่นะ
เที่ยวนี่หรือ
ขายเคี้ยวๆกับดำๆมาหรือ เย็บที่เป็นที่น้ำตาลนะหรือนี่ นั่นหนังได้ที่กุ้งหนังแล้วนะ เล้งเอามาตั้งไว้หนังกันแล้วนะ มันหลืน ระวังหลืนนะที่เคี้ยวๆนะ พอโดนน้ำถึงมันหลืนนะที่เคี้ยวนะ อ้าวน้ำแบบผมมือหน่อย เห็นไหม นั่นได้บอกเลยเขาตั้งไว้ให้กันหลืน
หรือขึ้นเดี๋ยวเนี่ย
หนึ่งสองสาม
โอเคสามสองหนึ่ง
อาปุ๊บบ๊ายบาย บ๊ายบาย ไหวใจนะ
สามสอง โอเคสามสอง โอเคสามสอง สามสอง ขอบคุณมากนะ อ่าให้ถ่ายประมาณไหนแล้วก็ โอเคสามสอง อ่าด้วย โอเค อ่าด้วย
นี่ใครเจ้าตายกันหมดเลยเดี๋ยวนี้
นี่ไงแก่นะ
จ้าเอ๋ อ่ะบอกมือ หนึ่งสองสาม เอาจ้ากับที่ท่านมา ท่านมาเอ๊ะ
ได้ก่อน
ตายแล้วเหรอ
เออถ่ายเจอถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ โอเค
ถ่ายรูปให้
มันหนังรอข้าวอยู่นั่นน่ะ
ผมจะลงไหม ใช่
อะไร เสื้อตั้งอยู่ไหน
โอ้ยสวย
สวยแล้วเดี๋ยวลงไม่ได้แล้วดู
โดดลง
ไม่ได้เดี๋ยวลงได้ หลุมมันทุ่งนามันหลุม แม่ธรรมชาติสร้างขั้นไม่นะ
ฮะ
ว่าธรรมชาติสร้างขั้นเลย
มาช่วยนะ
นี่นี่เป็นทางเดินเข้าเลย
เออขึ้นฟ้าไปเลยตรงนั้น
ขึ้นป้าไปเลย นี่เป็นทางเดินขึ้นป้าไปเลย ช่วยมา เองเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวลื่นลื่นลื่นไม่ได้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 
ตอนไม่ได้
ค้างแล้วค้างแล้ว
ได้ตอนไปไม่ได้เหรอ
ได้
อะไรนะลูก อุ้ยหนูเห็นเป็นผีเสื้อ
อะไรอ่ะพี่เสื้อ
ไปไม่ได้เหรอ
โอ้ยลื่นลื่น
หนูจะไปใช่เหรอมันน้ำมันเขียว
ลื่นเนี่ยมันเหยียบพอมันโดนน้ำมันลื่นเหมือนใต้น้ำเนี่ย
น้ำมันเขียวลูก
หาช่วยมาเลยเข้าในกล้องเนี่ยแต่เรื่องมาเป็นทางมาเป็นเมื่อก่อนเราเดินข้ามในในถ้ำ
เออ
เองเห็นไหมขึ้นสายตาม เฮ้ย
โทรศัพท์เพื่อน
ไม่เป็นไรคนไหนเล่นกันน้ำ
ไม่เอา
อย่าเหยียบหินดำกับหินเขียว หงายท้อง
เสียกับข้างล่างอะไรอย่างนั้น เดี๋ยวจะเข้า
ไม่เป็นไร ทุ่ง
อ๋อ
ทุ่งอยู่ว่าไว้ใส่นี้
เอาไอ้ที่ใส่อ่อน
อ๋ออันนี้ไม่เป็นไรเช็ดแล้วไม่มี
ไม่ใช่นะมันเข้าลงเมื่อกี้มันจะเช็ดตอนไหน
เราก็เช็ดไปเรื่อยนี่
ไปสายทำไมอะเดี๋ยวเช็ดแล้ว
บอกไม่มีใช่ไหม
มามาดี
นี่ ไอ้นี่ยุ่งหนอ
เอาที่อะไร
ไม่บอกมือว่า
เอาทีละอย่างเอาทีละอย่าง
ไม่ถอดมาให้มันเปียกก่อนนี่ตอนแรกไม่เปียกเปียกพ้น แล้วจะเกมเช็คกันเองได้ไงมึงเปียกแค่ปีไอ้มึน
ไปใช่ไหม
ไป
กลับเลยนะ
อย่าเหยียบหินไอ้นี่นะสีเขียวเนี่ยสีเขียวกับสีดำเนี่ยลื่น ขนาดกูรู้แล้วนะกูยังง่ายทอง ไอ้เฮกหมอไปแล้วพี่เออย่าเหยียบไอ้สีเขียวกับสีดำเนี่ยวะนั่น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 เห็นไหม เออมึงลอยคอไปนะ
น่าน่ะ น่าน่ะ ระวังนะระวังนะน่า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 
นั่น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  ไอ้สีเขียวไอ้สีเขียวกับสีดำที่อยู่ในน้ำมันห้ามเหยียบ
เออเนี่ยไม่ล้มแล้วนะลงไปเลย
อ่านุ่มไม่ลมแหนนุ่มไป
ไม่ลมแน่
ลอยคอไปเลย
เออ
เบียร์ใครวะ เออไม่ลื่นแน่มึงลอยคอไปเลยกุ้งลอยคอไปถึงสะพานนู่นแหละ พี่อย่าเหยียบไอ้ที่จะดูในน้ำหินสีเขียวกับสีดำพี่อย่าเหยียบนะลื่น
ลืม
ใช่เพื่อนบอกมาทีแล้วผมยังหงายท้องเลย เออไอ้นี่ไม่ลื่นเลยไปดิ้วเลย มันไม่ลื่นจริงเพราะมันลอยคอไป เย็บเย็บซ้ายไว้ พยายามเย็บซ้ายไว้ วันหลังวันหลังกูต้องเปลี่ยนเป้านี่เป็นแบบกันน้ำเลย เวลาแบบไปลุยอะไรแบบนี้
เอาล่างยาวลงมา
แต่มันจะเรียกเป้าไม่เปลี่ยนนะ
อืม
เอียงข้างลง ลงลงเอียงข้าง
นี่เราไปกินข้าวนี่กินเลย
ไอ้นี่มันอะไรวะบอกเป็นซี่ซี่เนี้ย ขอเป็นที่นี่เลยดูว่า ตรงนู้นนะเจ้าตรงที่เราเดินมาตรงข้างในแม่เดินไปได้ถึงนะ ว่าไอ้สายมือ เป็นลูกกลมๆเหมือนลูกไอ้ลูกนิมิตเลย
มันวาวเข้าไป
มัน
น้ำมันน่าจะสอ
มันมันมันกลมๆเหมือนลูกนิมิตเลยนะ
อุ้ยฝนมันจะมาไหมเนี่ย
เอา เอาน้องจะปล่อยลอยบอกพี่จะถ่ายให้ ไงไงหน้ามา
ลอยไม่ได้ตรงนี้มันตึก
ตื่นเลย อุ้ยดูดิ เข้าไปเป็นถ้ำเลย สรุปกูไม่เล่นน้ำกูก็เปียกหมดแล้วเนี่ย ต้นมาพอดี
ไปฝนตกแล้ว
มาไปตอนจม บายบายแล้วมาแล้วพ้นมาแล้วเข้า